แม่ตะกี้นี่ถูกคักถูกแน่ติว่า
ถูกคักถูกแน่ถูกทุกงวดเลยจ้ะ ถูกมาทุกงวด
เงินหลังนี้เป็นจั่งใดบ่ได้ไปหาเงินทางใดมาเฮ็ดเลย
บ่จ้ะบ่ได้ไปรับจ้างไสเลยจ้ะ
เงินที่ได้เฮ็ดบ้านนี่ก็คือเงิน
คือ
เงินได้โชค
อยู่ในดวงได้โชค
โอ้ท่านผู้ชม นี่ครับแม่ได้บ้านหนึ่งหลังนะครับ ถูกมาตลอดนะครับ นี่ก็คือศาลตายายนะครับที่คุณแม่
ศาลตายายจ้ะ
บูชานะครับ เราก็นับถือให้ความเคารพมาโดยตลอด
ซื้อดอกไม้มาอยู่
สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทางช่องอำพล channel นะครับนะครับ ขณะนี้นะครับ ผมอยู่บ้านคุณแม่มาลีนะครับ คุณแม่มาลีดวงเฮงนะครับ สองงวดซ้อนนะครับ ได้โชค เพราะว่ามีความเป็นมานะครับทำไมคุณแม่มาลีถึงได้โชคนะครับ ไปถามคุณแม่มาลีเลยนะครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอ้วนท้วนสมบูรณ์มันมีความสุขเถอะ
จ้ะ <laughs>
ได้ยินข่าวว่าแม่ได้สองงวดซ้อนบ่
จ้ะ
โอ้สองงวดซ้อนที่แม่ได้ได้จากอหย่างมีมีความเป็นมาในบ่แม่ได้ได้
กะได้อันกำไลแขนของเก่าสมัยโบราณอยู่ในไหจ้ะ สมัยแต่ก่อนก็ไปอันนั้นไถนาอยู่หลังบ้าน ผัดไปพ้อไห
อ๋อ ครับแม่ขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวนะครับอ่ะเอาแม่
จ้ะ ผัดไปพ้อไหอ้ายเพิ่นเป็นคนพ้อผัดเอาขึ้นมา ผัดสิเป็นกระดูก มีแต่ขี้ดินเพิ่นจกออกแล้ว ผัดไปเห็นกำไลแขนอยู่ข้างล่าง
อืม
บัดนี้อ้ายเพิ่นเป็นคนเห็นเนาะ เพิ่นก็เอาอันนั้นมือไปจกจั่งใดก็บ่ออก เอาเสียมงัดก็บ่ออก บัดนี้พ่อบ้านในเรือน เลาแค่เอามือล้วงลงไป เลาไปจับดึงขึ้นมา
อืม
ได้กำไลสองอันจ้ะ
โอ
โอ้
เป็นกำไลแบบ
้
มันสิเป็นทอง ทองสำริดจ้ะ
เป็นสำเร็จ
จ้ะ
อืม
เป็นทองสำริด
ค่ะ
อ๋อทองสำริดเอ่อที่ว่าหลังจากที่แม่ได้นำขึ้นมานี่โดนปานใดแล้วครับ ที่พ่อของโบราณสองชิ้น
ปีพ.ศ. เท่าใดเกาะพ่อ
ฮะ
ตั้งแต่ปีห้าสี่พู้นบ่ กะว่าห้าสี่พู้นล่ะ กะว่า ได้หลายปีอยู่จ้ะ
ประมาณสิบสิบสิบสองปี
สิบปีจ้ะ
โอ
ส้มัยแต่กี้ก็ไถ ไถงัวไถควายจั่งซี้แหม
แม่น
เออ
แล้วก็พื้นที่แถวอำเภอห้วยทับทันนี่ ดินแดนเป็นของโบราณจะเยอะเนาะแม่เนาะ
แม่น
อาจจะได้เจออย่างเพราะว่าติดกับทางประเทศเพื่อนบ้านเนาะ
จ้ะ อันครู ครูอ๋อยบ้านโนนท่าเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่ เพิ่นก็พาหัวหน้ามาจากศรีสะเกษนั่นล่ะ หัวหน้าที่อิหยังกรมที่ดินจ้ะ
กรมศิลป์อืม
เพิ่นก็มาเบิ่งเพิ่นว่า เออ เพิ่นสิขอไปได้บ่ ก็เลยว่า อุ๊ย สิ่งนี้ให้ไปบ่ได้ดอก ก็เลยว่า
โอ้ดีแล้ว
ก็เลยว่าให้เอาไว้ก่อนก็เลยว่าก็สิบ่เอาไปทางใดจั่งซี้นะจ้ะ
เออ เออ
ก่อนก่อนที่แม่จะพ้อกำไลทองสำริดสองสองอันนี่ แต่ก่อนชีวิตแม่เป็นจังไดแน่แล้วก็หลังจากที่ได้กำไลทองขึ้นมาแล้วชีวิตแม่เปลี่ยนแปลงอีหยังแหน่ครับ
กะ กะถึงมาเรื่อยๆอยู่แต่กี้หลานน้อย อายุประมาณสี่ห้าขวบ ถูกเลขดูดูบ้านหลังนี้ก็แม่นของเพิ่น
โอ้เนี่ย
อืม
จ้า
ครับ
บอกต่องวดเลยคันแม่นคนจังหนึ่งเขาก็รวยละ
โอ้โห
นั่งเล่นหยอกกับน้องมือซ้ายไปซ้ายมาก็บอกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งบอกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างสี่เวียหัวหน้า
โอ้
บัดนี้ ตาเพิ่นก็ไปซื้อเอาเพิ่นก็ซื้อได้แต่สองตัว
โอ้
งวดนั้นเพิ่นได้อยู่ประมาณห้าร้อยจ้ะ
โอ
ปา
้
ด
สองตัวห้าร้อยก็ได้หลายหมื่นอยู่ติล่ะ
จ้ะเพิ่นไปเล่นบั้งไฟอยู่บ้านสังเรือทั้งพี่รุ่นเลข
<laughs>
<laughs> มันถือเลขแล้วโทรไปหาได้หลายพอพันบ่บ่จ้าเพิ่นนะ ส่ำนั้นก็ดีแล้ว
โอ้
เพิ่นบอกมาตลอดหลานชายนั่นแต่เดี๋ยวนี้เพิ่น โตเป็นหนุ่มแล้วอายุยี่สิบแล้ว
โอ้
เพิ่นไปเรียนอยู่โคราชจ้ะ
โอ้โหโดนเนาะแม่เนาะ
โดนจ้ะ
อ๋อมันหลายปีแล้วตัวกัน
หลายปี
ยี่สิบปีแล้วติ
กะจังว่าถึงอยู่บ่
กับบ่ถึงก็เหลือน้อยแล้วเนาะ
ก็เหลือหน่อยละเนาะจนว่าเพิ่นอายุยี่สิบแล้ว
แม่
อืม
อืมคือแม่แม่มาลีกำลังจะบอกว่าตั้งแต่ได้กำไลโบราณสองชิ้นนี่ ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็นนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ เปลี่ยนแปลง
มีรอยยิ้มตลอด
บ้านหลัง บ้านหลังนั้นก็เฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่จ้ะ นั่นหลังหนึ่ง
อืม แล้วก็ตั้งแต่แม่ได้ฝันเออได้กำไลเป็นทองสำริด ได้มาอยู่นำเนี่ย ฝันเห็นเจ้าของเพิ่นเนี่ยบ่มีเพิ่นมาถามหามาหยังเนี่ยบ่
แต่แต่หลานชายนั่นเห็นเรื่อยตลอดจ้ะเห็นว่าเพิ่นมาหา เป็นผู้เฒ่า
อืม เว้าแล้วขนคิงลุก <chuckles>
จ้ะเป็นผู้เฒ่าสิมาหาเพิ่นเว้ามาแม่ก็ขนคิงลุกคือ
โอ้
เป็นขนคิง
กัน
ขนลุกคือกัน
ลุกเลย
จ้ะ
ครับแม่
ขนาดเว้าเป็นขนคิงลุกเลย
เป็น เป็นผู้เฒ่ามาหาเพิ่นคือกันเพิ่นว่าแต่บางเทื่อเพิ่นก็มาเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ย้านอันเพิ่นนั่นขวัญอ่อน
อืม
เปิดประตูแล่นฮอดยายฮอดห้องยายเลย ก็เว้าให้แต่แม่ฟัง
อืม
บัดนี้แม่เพิ่นก็ไปเบิ่ง เบิ่งดวงให้เพิ่นว่าอิหยังเทพหรืออิหยังมาเกิด
โอ
อันหลานชายนั่น้
เทพมาเกิด
จ้ะ เพิ่นก็ว่าเทพมาเกิดเพิ่นว่า อุ้ยแต่กี้ถูกดีดี
อืม
คันแม่นผู้เพิ่นถนัดเล่นสมัยแต่กี้เนาะ
อืม
เล่นตัวละสิบบาทยี่สิบบาทเพิ่นรวย
อืม
เพิ่นมีฮอดรถยนต์ใหญ่ขี่แล้วปานนี้คันแม่นฮู้เล่น
อืม ครับ
โอ้
คุณพ่อนายกเก่าวิเชียรแล้วว่า ป๊าดนะบ่าวเพิ่นว่าคันแม่น สมมุติว่าเจ้าฮู้เล่นเลขเล่นเบอร์ หลายนั่นเจ้ารวยโดนแล้วแล้วว่า
อืม
บอกถูกทุกงวดบ่เคยเว้น
อืม แต่งวดนี้ได้ยัง
แต่แต่งวดนี้ก็
เดี๋ยวก่อนแม่จะเผยความฝันตัวเลขพาไปดูของโบราณก่อนแม่ไป
จ้าจ้านี่ล่ะอยู่บ้านตายายนี่ล่ะจ้า
โอ้ย
ของโบราณ
จ้าสาธุยายจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่หยิบออกมาให้ดูนะครับคุณแม่มาลี
เด้อ มื้อนี้อันเพิ่นสิมาขอเบิ่ง กำไลแขนตากับยาย
โอ
ขนคิงลุกเด้ข่อ้ย
ท่านผู้ชมเอ้ย
อืมขนคิงลุกจาวๆไหม
นี่แหละจ้ะ
โบราณของแท้
จับเป็นไง อืม
คันเฮาคัดออกมันก็สิเป็นสีแบบทองสำริดสีเหลืองๆออกสีแดงๆจ้ะ
อืม เป็นกำไลโบราณเลย
จ้ะก็ยายก็ว่าได้ทองแท้เอาไปหอดร้านทองให้เขาเบิ่ง้
โอ
มันก็บ่แม่นเป็นทองสำริดจ้ะ
อืม อืม
แต่ก่อนโบราณโบราณนี่อ๋อของโบราณแต่เก่าส่วนมากจะเป็นทองสำริดเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
อืมเพราะว่าวิธีการค้นหาทองมันก็บ่ทันสมัย
หมด จ้ะ
เป็นทองสำริดนะครับท่านผู้ชม
สิเป็นกระดูกเพิ่นถมหมดเลยได้พี่น้อง
อ๋อมีหอดกระดูกในไห
อืม
จ้ามีฮอดกระดูกใน
อีก
เพิ่น
ไห
เพิ่นสิวางข้างล่างกระดูกมันบ่
จ้าบัดนี้ดูกนั่นก็ยายก็เลยเอามาขึ้นมาทำบุญแล้วก็เอาไปไว้วัด
อืม โอ้ โอ
โอ้
เพิ่นได้ไป้
จ้า
ทำบุญให้เพิ่นเพิ่นได้ไปผุดไปเกิดแล้วติกะซั้นเนาะ
จ้า ให้เพิ่นไปอยู่วัดแหละจ้ะที่สิมีอันนี้ลายมีหยังพร้อมได้หัวหน้าคันแม่น
อืม อืม ได้เฮ็ด
โอ
เฮาเฮ็ดออกดีๆ
้
ได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นเพิ่นก็คืนมาให้เราเนาะ
แม่
จ้า
เออถูกเลขถูกเบอร์
คิดว่าอายุประมาณโดนบันไดกับกระดูกที่แม่เห็นคิดว่า
ก็แม่ก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใดเพราะว่า
ไหไหที่แม่เห็นเป็นไหโบราณขนาดใดครับ
ยังอยู่ไหก็ยังอยู่จ้ะ
อยู่ไสแม่ขอเบิ่งจักหน่อยได้บ่
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นออกไปนา
อ๋อบ่เป็นหยังครับเอาเอาตามที่เบิ่งนี่ก่อน
เพราะว่า เพราะว่าไหนั่นสิอยู่ในอ้ายบ้านเพิ่นอยู่ข้างใน
โอ้ โอ้
เป็นไหโบราณ
บัดนี้ จ้าไหโบราณ
ไหโบราณ
บัดมื้อมื้อเพิ่นมาสิเอาเอาเอามาวางให้เบิ่ง
โอ้โฮโอ้ครับ
ไห ที่มันอยู่กับไหจ้ะ
อืมๆ
ไหนั่นให้อ้ายเอาไปเก็บน้องก็เลยขอตัวนี้มาเพราะว่า
อืม
โอ
พ่อบ้านเพิ่นเป็นคนดึงขึ้นมาได้
้ เออเพิ่นเพิ่นให้พ่อบาทเนาะ
ก็เลยเอา จ้ะ
อีกผู้หนึ่งได้ไห
แต่อ้ายนั่นเอาเสียมงาบจนไห
อืม
ก็บ่เออก็บ่ออกโอ
สิแตกก็บ่ออก เพิ่นเอามัว้ มือล้วงลงไปซื่อก็ลอยขึ้นมาเทิงสอง
โอ
ตั้งแต่แม่เว้ามานี่แม่ได้โชคมาตลอดสิบกว่าปีก็เว้าได้เด้คือคือมีโชคมาตลอดเนาะ
้
แม่
แล้วล่าสุดสองงวดติด
งวดวันหนึ่งนี่
ล่าสุด งวดมื้อนึงก็ได้อีก
ได้จ้ะ
โอ้งวดมื้อนึงนี่ได้มาแบบใดแม่ความฝันมันเดิมบ่หรือจังได
ได้ความฝันเหมือนเดิมจ้ะ
ได้ตรงๆเลยบ่
ตรงๆสี่หนึ่งเลยค่ะ
โอ้แล้วงวดก่อนหน้านั้นน่ะ
งวดก่อนหน้านั้นก็ได้สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ได้
โอ้โห
ตรงๆเลยโอ้ขนคิงลุก
ลอตเตอรี่สองใบ
ลอตเตอรี่สองใบอีก
จ้ะ
ขนคิงลุกอีกแล้ว
ลูกสาวก็ได้ลอตเตอรี่สองใบก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่หวยใต้ดินบ่ได้ซื้อ
หนาว โอ้
ก็คิดว่าลอตเตอรี่เสียขอรางวัลที่หนึ่งก็บ่ถือก็ได้แต่เลขท้าย
โอ
โอ
มันจ้ะ
้
้
เดี๋ยวกระบุญฮอดแม่รางวัลที่หนึ่งอ๋อวันนี้ได้มาชมนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นกำไลทองสำริดนะครับซึ่งหาชมได้ยากเป็นของโบราณโบราณเนาะ
จ้ะ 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 จ้ะ
คิดว่าสมัยคนโบราณโบราณนี่เวลาเสียชีวิตน่าจะเอากระดูกไว้ในไหกับพร้อมของมีค่าก็คือกำไลทองสำริดนี่แหละ
ก็พร้อมของมีค่า
แม่น
เป็นสมบัติติดตัวไป
แม่น
แล้วก็ตามที่ฟังเรื่องเล่าของแม่มาคิดว่า อายุน่าจะนานมากเพราะว่าสมัยซุมื้อบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นบ่ได้เอากระดูกไว้
แม่น
จ้ะ
ในไหเนาะ
แม่น
ยายซุมื้อนี่ก็หกสิบสองแล้ว
น่าจะ
อืม
อืม
แต่ก่อนเขาสิ
น่าจะเกินร้อยปี
สิฝังไว้ เขาสิ
จ้ะ
อันนี้ทำแล้วก็สิฝังไว้หั้นนะ
เพิ่นไถนาไปถืกเอาปากไหพอดี
อืม
ปากไหก็ลิ่นออกไปหน่อยหนึ่ง
โอ
แต่ไหบ่ค่อยสมบูรณ์
แสด้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของที่เก่าโบราณโบราณเป็นหน้าของเพิ่น
อืม แม่น
เพิ่นเลยเอาไปฝังไว้หั่นนะครับ
แม่น
ก็สิเป็นของปู่ย่าให้เป็นของปู่ย่าเรานี่ล่ะ
แต่กี้ยายบ่ทันได้ยองบ้านหลังนี้
ครับ
ออกมาแต่ทางในก็มามาต่อเหล้าอยู่
อืม อืม
เหล้าอยู่ข้างพู้นข้างข้างหัวนอนบ้าน
อืม
บ่ทันได้ยกหลังนี้พาหลานนั่งกินข้าวเพิ่นก็เฮ็ดให้หลานเห็นได
เออ
นั่งอยู่ใต้ตารางเหล้าแม่แม่เพิ่นว่าพู้นตากับยายนั่งอยู่พู้นเพิ่นว่า
โอ
อื
เว้ามาแล้วขน้คิง
ม
คนคิงลุกตลอด
ลุก
ตายายเอ
อันแม่ก็คน้ย้านเนาะ
ยมื้อนี้ก็ลูกหลานขออนุญาตเฮ็ดคลิปเด้อ
ก็ฟ้าวกินข้าว ฟ้าวกินข้าวก็เลยบอกเฒ่าตาว่าตาจะเอาหลานเด้อข้อยขึ้นเรือนก่อนได้
โอ้
ไปอยู่ต่อเหล้าแต่กี้บ่ทันได้ยกหลังนี้จ้ะ
เออ เออ
อืม
แต่กี้ถูกตลอดอีหลี
อืม
ถูกตลอดสิบกว่าปี
จ้ะ
สิบกว่าปี
จนได้เรือนหลังนี้ล่ะเพิ่นบอกเลขหลานชาย
ถูกจนได้บ้านหนึ่งหลัง
จ้ะ
คิดเบิ่งนะครับท่านผู้ชมว่าเราคุณแม่มาลีนี่โชคดีมาตลอด
จ้ะ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือความฝันของงวดนี้ที่คุณแม่จะมอบให้ เอฟ ซี ได้ไปเสี่ยงโชคกัน ขอถามความฝันของคุณแม่ในงวดนี้มีแนวทางตัวเลขตัวใดที่จะฝาก เอฟ ซี นะครับ
ก็จักสิแม่นบ่แม่นก็บ่รู้แต่มันก็ออกเลขลาวไปแล้วเด้อ
โอ้ย เรื่องราว
เออ มันออกเลขลาวแล้ว
โอ้
อิหยังสี่ศูนย์ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ศูนย์ห้า
จ้ะฝันว่าเขากำระเบิดสิมาวีใส่
โอ้
บัดนี้ยายก็ได้มีดว่าสิเอาไปแจ้งพ่อนายกเก่ามันก็บอกว่าคันยายบ่เอามีดทิ่มผมสิเอาระเบิดวีใส่เพิ่นว่า
อืม
พอดียายเอามีดทิ่มมันก็เอาระเบิดยัดใส่ถุงมันเลขมันออกมาก็ศูนย์ห้าเลขลาวจ้ะ
ศูนย์ห้าเลขลาวเลยเนาะ
อืมก็คือกำระเบิดระเบิดหน่วยหนึ่งมือก็ห้า
ค่ะ ห้า
เออ
ยายก็เลยแปลว่าศูนย์ห้า
เออ ระเบิดกลมๆ
อ๋อ
เออก็เลยเป็นศูนย์ไป
กลมๆ จ้ะ
อืม
ก็ออกเลขลาวไปแล้ว
อืม
เออ เออเลขลาว
ครับ
บัดนี้ก็บ่ได้ตามคืนวันจันทร์มันก็ออกอีกห้าศูนย์
เออ
แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นการแบบพอกำไลคือคุณแม่มาลีนี่ได้โชว์กำไลทองสำริดครั้งแรกเลยนะครับ ซึ่งไม่เคยโชว์ในช่อง YouTube มาก่อนเลย
บ่จ้ะ
แล้วก็ผมคิดว่าตัวเลขนำโชคน่าจะเป็นสองวงเนี่ยน่าจะเป็นสองศูนย์
สองศูนย์บ่
แมน
อืม
อันนี้เพิ่นอยากให้เห็นในงวดนี้เลย
อืมครับ
แล้วก็มือคุณแม่มีห้าห้าสองศูนย์
แล้วโชว์ ห้าสองศูนย์ ถือว่าโชว์ครั้งแรกเนาะ
แมน
อืม หวังคนคิงรู้ติว่า
คือทุกอย่างหยิบจับเป็นโชคหมดนะครับ เพราะว่าแม่เราเว้าให้ฟังเราเราได้โชคมาตลอดสิบกว่าปี
อืม
จ้ะ
นะครับสิบกว่าปีจน
จนได้บ้านหลังนี้อยู่แล้วจ้ะ
ได้บ้านหลังหนึ่ง
จ้ะ
พูดเต็มปากเต็มคำนะครับ คือเพิ่นให้โชคอีหลี
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นแม่ กำไลนี่แม่จะเก็บไว้บนบ้านตลอดป่ะ
เก็บไว้บนบ้านตลอด
ย่านหายเนาะ
บัดย้านหายบัดนี้พอดี อันผู้เพิ่นน้อยๆที่เพิ่นให้เลขดุๆนั่นเพิ่นเพิ่นมาไขก็เลยได้ไปเอาให้เพิ่นไปมอบเป็นอาจารย์ผู้เพิ่นพามา
อืม โอ้ โอ้
มาตั้งศาลนี่ให้
โอ้
ก็เลยเอาอันนี้ลงมาไว้นี่
โอ้ มีที่ไปที่มาเนาะ
ค่ะ จ้ะ
อืม
มื้อนี้น้องแนนอยากถามคุณแม่ว่างวดนี้คุณแม่มีเลขในใจไปจ้ะ
มีอยู่จ้ะ
เลขในใจ
ก็สิซื้อศูนย์ห้า
ศูนย์
ศูนย์
อ๋อยังเป็นเลขตัวเดิมในฝันที่เรา
ห้าเนาะ ตัวเดิมศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
จังสั้นก็น่าจะเป็นสองวงกับสองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
จ้ะ
แมน
อืม
ถือว่ากำไลทองสำริดนี่เพิ่นเปิดเผยในมือนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกนำในงวดสิบหกสิงหาหกเจ็ดนี่
อืม
สองวงก็คือสองศูนย์กับศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
แต่มักศูนย์ห้าค่ะ
มักศูนย์ห้าเนาะ
ก็น่าจะเป็นสองศูนย์ห้าแต่ว่าเลขที่แม่ชอบเนาะ
จ้ะ จ้ะเลขแม่สอบนี่คือศูนย์ห้าจ้ะ
ศูนย์ห้าเนาะชอบศูนย์ห้า
คือศูนย์ห้า นะครับอืมฟังแม่ว่าหรอกก็
แค่ว่าบ่ได้ข้อยคนที่ข้อยรู้ข้อย
ก็อยากถือคือแม่ได้บ้านคือแม่เนาะอืม
ก็บ่เคยไปรับจ้างดอกตาก็เด่นก็ได้ญ้อนหลานนี่ล่ะ
อืม โอ้
ถือว่าคุณแม่มีชีวิตสบายเลยเนาะ
จ้ะ
บ่ได้เดินทางอิหยังลำบากอะ
บ่ได้เดินทางไปไสอยู่บ้านก็ขายพวกก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวพอได้อยู่ได้กินจ้ะเฮ็ดไปเรื่อยๆจนเจ้าของสิเฮ็ดบ่ได้จั่งสิเซาจ้ะ
ครับ แม่นแม่อันไหนที่มีความสุขก็เฮ็ดไปเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับก็มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มาลีมากๆนะครับที่สละเวลาอันมีค่านะครับขนาดลูกค้ามารอก๋วยเตี๋ยวลูกค้าต้องเฮ็ดกินเองนะครับ
จ้ะ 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 จ้ะ
แต่เราก็ยังมาให้แนวทางตัวเลขครับ เอฟ ซี นะครับขอให้คุณแม่เฮงๆรวยๆงวดนี้เดี๋ยวถ้าแม่ให้ตัวเลขนำโชคมี เอฟ ซี เพิ่นได้โชคไปเดี๋ยวเพิ่นสิโทรหาแม่คุณแม่ฝากเบอร์โทรหน่อยเบอร์โทรหยังแม่
ศูนย์เก้าสองสี่แปดสามเจ็ดเจ็ดสี่หกสองจ้ะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับแม่
จำยาก จำได้แม่นบ่ล่ะยายเอาอันนั้นอันใบเขียวๆมาเบิ่งข่อยย้านข่อยผิด
หา เอฟ ซี เพิ่นอยากโทรหาแม่ครับสอบถามนะครับเดี๋ยวคุณแม่มาลีจะให้เบอร์โทรนะครับติดต่อหาคุณแม่มาลีเลยนะครับไม่ต้องผ่านทางช่องนะครับอ่ะคุณแม่บอกเลยครับคุณแม่
จ้า เพราะว่าเอาโทรศัพท์ใหม่มามันจำบ่ค่อยได้ศูนย์เก้าสองสี่สามแปดเจ็ดสามหกสอง
ครับ
เกือบบอกผิดแล้วจ้ะ
ก็
เออเอาย้ำอีกเทื่อหนึ่ง
จ้า
อีกรอบนึงแม่
ศูนย์เก้าสองสี่สามแปดเจ็ดสามหกสองจ้ะ
ครับโทรหาคุณแม่มาลีได้เลยเอา
ค่ะ
เราได้โชคจนได้โทรศัพท์ใหม่นะเบอร์กับเบอร์ใหม่ท่านผู้ชมว่าเราโชคดีตลอดบ่
เบอร์กับเบอร์ใหม่ <laughs>
โชคดีตลอดทั้งปีสิบกว่าปีนะครับโชคดีจนได้บ้านหนึ่งหลัง
จ้ะ
ต้องบอกว่าถูกจนได้บ้านหนึ่งหลังนะครับแต่ว่าเราก็บ่ได้ว่าก่อนใหญ่อย่างเราก็สะสมมาเรื่อย
ค่ะ ก็สะสมมาเรื่อยๆจ้ะ
เรื่อยๆเหมือนตักน้ำใส่โอ่ง
ๆนะครับแต่ อันนี้ก็คือแม่มาลีเราก็มีความสุขในแบบของแม่เนาะ
ค่ะ
คือความสุขที่
ก็ขายของไปนำจ้ะ
แม่ได้กินในตัวนะแม่
ขายของไปนำจ้ะกินนำโตเก็บดอกอัญชันขายพร้อม
อืม
ปลูกดอกอัญชันนำจ้ะ
เหมือนทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับสุขภาพเนาะถือว่าคุณแม่สุขภาพดีมีรอยยิ้มก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่กับลูกกับหลานตลอดไปแล้วก็งวดนี้คุณแม่ชอบมาชอบมากๆเลยศูนย์ห้าห้าศูนย์
จ้ะ
แล้วก็
แต่สามโตก็
กำไลทองสำเร็จเอาสามตัวสามตัว
สามโตก็คือสิสองห้าศูนย์
สองห้า
สองศูนย์ห้าเนาะ
สองศูนย์
โอ
สองศูนย์
ห้าสองห้า
้
ห้า
ศูนย์โอ
แม่พูดเองนะครับในที่สุดแม่ก็หลุดปากออกมานะครับสามตัว
้แม่พูดเองเลย อืม สามตัวเลยเด้อพี่น้อง
แม่
สองศูนย์ห้า
ไปหนาวเว้ย
กันบ่ถือก็อย่าว่ากันเนาะกะ
ครับ
ว่าเป็นอย่างแม่
ของมื้อนี้มันก็เสี่ยงดวงแม่นบ่
แม่น
จ้า
เขาถึงบอกว่าเสี่ยงโชค
เสี่ยงโชค
มันเสี่ยงแต่ตอนแรกแล้ว
จ้า
นะครับแต่ว่า
เสี่ยงโชคไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เพื่อถือ
แม่นครับกะ
งวดวันหนึ่งนี่แม่ก็หะของเพิ่นหกสองสองของแม่สองสองหก
โอ้โห แต่ว่าแม่ก็ได้มาหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะ
จ้า
ก็ยังมีของแลกกันอยู่
จ้า
อ่ะโอเครู้สึกว่าแม่จะปวดขาขาจังแล้วก็
<laughs>
ขอบคุณคุณแม่มาลีมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีห้าสิบหรือสองศูนย์ห้านะครับแนวทางตัวเลขของคุณแม่มาลีสิบหกสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมบ่าวเชียงคานนะครับต้องกราบลาท่านผู้ชมพร้อมกับคุณแม่มาลีไปก่อนนะครับสวัสดีครับคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออแม่ตะกี้นี่ถูกคักถูกแน่ติวะ
ถูกคักถูกแน่ถูกทุกงวดเลยจ้ะถูกมาทุกงวด
อืมเงินหลังนี้เป็นยังไงบ่ได้ไปหาเงินทางใดมาเฮ็ด
บ่จ้ะบ่ได้ไปรับจ้างไสเลยจ้ะ
เงินที่ได้เฮ็ดบ้านนี่ก็คือเงิน
คือ
เงินได้โชค
อยู่ในดวงได้โชค
โอ้ท่านผู้ชมนี่ครับแม่เรา
เออ
ได้บ้านหนึ่งหลังนะครับถูกมาตลอดนะครับนี่ก็คือศาลตายายนะครับที่คุณแม่
ศาลตายายจ้ะ
บูชานะครับเราก็นับถือให้ความเคารพมาโดยตลอด
ซื้อดอกไม้มาอยู่แต่บ่ได้ใส่
ครับบ่เป็นหยังแม่อ่ะ
จ้ะ
โอเคนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ